สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวแนวการเมืองระหว่างประเทศ พูดถึงบุคคลที่เป็นคนที่โลกจับจ้องสุดๆเลยดีกว่านะครับอ่ะถ้าในไทยเนี่ยหลายๆคนอาจจะจับจ้องไปที่ว่าที่นายกคนใหม่อย่างตัวของทิมพิธา แต่ถ้าทั่วโลกเนี่ยนะครับผมผู้นำที่เป็นที่จับจ้องมากที่สุดเลย ก็คงจะหนีไม่พ้นตัวของวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีของรัสเซียถูกไหมนะครับ ปูตินเองเนี่ยนะครับผมก็อย่างที่รู้กันนะครับเป็นคนเปิดสงครามนะครับผมนำกองทัพรัสเซียเนี่ยเข้าไปรุกรานยูเครนถูกไหมโดยมีเป้าหมายนะครับผมเป็นภารกิจพิเศษนะปฏิบัติการทางการทหารแบบพิเศษ เพื่อไปจัดการนาซีในยูเครนเนี่ยนะครับแต่หลายๆคนก็เข้าใจแหละว่ามันก็คือการที่รัสเซียเนี่ยต้องการจะยึดยูเครนนะครับการต่อสู้เนี่ยก็ได้ดำเนินไปนะครับผมในตอนแรกเนี่ยรัสเซียบุกหนักมากๆ แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็ไม่สามารถตียูเครนให้แตกได้ก็ต้องถอยร่นออกมากลายเป็นว่าแนวรบจากตอนแรกบุกมาหลายทาง เหลือแค่ทางฝั่งตะวันออกซะส่วนใหญ่นะครับผมและตอนนี้เองเนี่ยหลังจากรบกันมาปีกว่าๆแล้วสงครามตอนนี้ก็อยู่ในสภาวะ stalemate นะครับผมหรือว่ากินกันไม่ลงเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยเหมือนลงตัวแล้วยูเครนจะบุกต่อเนี่ยโอ้โหมันก็แบบจะยึดดินแดนคืนน่ะมันก็ไปยากแล้วอาจจะได้นิดๆหน่อยๆในขณะเดียวกันรัสเซียเองเนี่ยจะบุกมาเนี่ยนะครับจะยึดดินแดนเพิ่มก็ยากแล้วเหมือนกันนะครับมันก็ดูจะจบอยู่ที่สี่แคว้นของยูเครนที่ถูกรัสเซียเนี่ยยึดไปได้นะครับซึ่งก็ถือได้ว่ายูเครนเนี่ยป้องกันมาได้ดีมากๆแล้ว แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากนานาชาตินะครับผมไม่ว่าจะเป็นอเมริกาพี่ใหญ่เลย แล้วก็นาโต้แล้วก็รวมไปถึงชาติพันธมิตรอื่นๆเนี่ยก็ทำให้ยูเครนนั้นสามารถต่อสู้ได้อย่างยาวนานนะครับตอนนี้สงครามมันก็คาราคาซังอยู่อย่างนี้นั่นแหละ รอที่จะมีการบุกคืนหรือเปล่า หรือว่าจะมีการบุกใหม่อะไรยังไงต่อ หรือว่าจะเจรจาเพื่อจบสงครามกัน ที่นี้เองเนี่ยเราจะจบยังไงอ่ะตอนนี้ยังไม่รู้ถูกไหมว่าโอเค ถ้าจบสงครามเนี่ยรัสเซียจะเอาพื้นที่ตรงนี้ไปเลยไหมหรือว่าจะมีการคืนบางส่วน หรือว่าจะต้องคืนทั้งหมดยูเครนถึงจะยอมเจรจานู่นนี่นั่น ซึ่งเอาจริงเนี่ยผู้เล่นที่ดูจะมีอำนาจในการตัดสินใจจริงๆเนี่ยนะครับผมก็คงจะเป็นทางอเมริกากับทางรัสเซียนะครับเพราะอเมริกาเองเนี่ยก็คือผู้สนับสนุนแทบจะทุกอย่างให้กับยูเครนรบเลยนะครับผมก็เท่ากับว่าอเมริกาเนี่ยก็น่าจะเลือกได้แหละอเมริกาเหมือนรอจังหวะอยู่นะครับว่าจะให้สงครามจบเมื่อไหร่ดี จะเล่นรัสเซียให้มันหนักขนาดไหน ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอ่วมแล้วล่ะรัสเซียเนี่ยหลายๆคนอาจจะถามว่าแล้วยูเครนเองเนี่ยไม่มีอำนาจในการต่อรองหรอ คือเรียกได้ว่ายูเครนเองเนี่ยก็มีอำนาจอยู่ส่วนหนึ่งนั่นแหละครับแต่ก็ต้องฟังพี่ใหญ่อเมริกา เพราะว่าคนออกเงินให้รบจริงๆเนี่ยคืออเมริกานะครับผมถ้าอเมริกาต้องการแบบนี้เนี่ยยูเครนไม่เอาไม่ทำนะครับผมอเมริกาแค่ไม่ต้องส่งอาวุธไปให้ แค่นั้นก็จบเรื่องแล้วถูกไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองภาพกันจริงๆเนี่ยมันดูเป็นการดิวกันระหว่างอเมริกากับทางรัสเซียซะมากกว่า ที่นี้เองเนี่ยคำถามสำคัญเลยนะครับผมหลายๆคนมองว่าสงครามเนี่ยอาจจะจบในปีหน้าปีนี้คงไม่จบแน่ๆแหละแล้วถ้าจบในปีหน้าเนี่ยตอนนี้มันจะมีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง สรุปสั้นๆเลยก็คือตอนนี้มันดูจะคงที่แล้วถูกไหม ในช่วงเวลาที่จะมาถึงก่อนจะถึงปีหน้าเนี่ยนะครับผมก็คงอาจจะมีการพยายามบุกยึดดินแดนเพิ่มเติมของทางรัสเซียเนี่ยอาจจะรวมกำลังมาบุกเพิ่มได้สักครั้งสองครั้งหรือว่ายูเครนเองเนี่ยก็รวมกำลังมาเพื่อยึดดินแดนคืนตรงนี้เองเนี่ยคาดว่าถ้าจะให้มันแบบว่ารัสเซียยึดได้ทั้งประเทศเลยไหมอันนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้หรือว่ายูเครนเนี่ยจะยึดดินแดนคืนทั้งหมดเลยเนี่ยก็เป็นไปได้ยากเหมือนกันนะครับอาจจะยึดคืนได้บางส่วนอันนี้ดูจะเป็นไปได้มากกว่าเพราะว่าในการยึดไครเมียคืนอย่างเงี้ยยากมากๆนะครับแต่โอเคถ้าเป็นโดเนสลูฮันเนี่ยยังพอนึกออกหรือว่าซาโปริเซียเคอร์ซอนเนี่ยยิ่งดูมีความเป็นไปได้เลยแต่จะให้เอาทุกอันเลยเนี่ยผมคิดว่าอาจจะยากนะครับผมเพราะว่ารัสเซียตอนนี้ก็อยู่ในสถานะการป้องกันตั้งแนวป้องกันแล้วนะครับเหมือนตัวเองพอใจว่าได้เท่านี้ก็พอแล้วนะครับผมและการจะไปยึดคืนเนี่ยยากยิ่งกว่าการจะไปยึดมาทีนี้เองคำถามสำคัญก็คือถ้าจบสงครามเนี่ยตอนนี้ไม่รู้หรอกจะจบยังไงแต่รู้ว่ามันคงไม่ได้ยืดเยื้อไปนานกว่านี้สักเท่าไหร่หรอกอย่างมากก็อีกสองปีเนี่ยแต่ปัญหาก็คือตอนจบเนี่ยตัวของวลาดิเมียร์ปูตินน่ะจะต้องรับโทษอะไรไหมนะครับเราได้เห็นแล้วว่าศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยออกหมายจับปูตินในฐานะอาชญากรสงครามนะครับผมแล้วเขาจะต้องโดนโทษอะไรล่ะถ้าสงครามจบนะครับคำตอบก็คือถ้าโดยปกติแล้วตามครรลองของโลกใบนี้ตามกฎหมายสากลแล้วกันซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าเออมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำแต่เนี้ยบอกไว้ก่อนว่ากฎหมายสากลตามครรลองของโลกเนี่ยมันเพิ่งเป็นสิ่งที่มีมาไม่นานนะครับแล้วก็ไม่ได้แปลว่าทุกประเทศเนี่ยต้องฟังถูกไหมกฎหมายสากลเนี่ยไม่ค่อยใช้อะไรได้หรอกนะครับผมพวกศาลระหว่างประเทศเนี่ยมันทำอะไรไม่ค่อยได้ครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมตามกระบวนการจริงๆแล้วที่เขาบอกว่ามันต้องเป็นแบบนั้นเนี่ยปูตินต้องไปขึ้นศาลแล้วก็รับโทษถูกไหมนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับทำไมกันนะครับผมปูตินเนี่ยมีโอกาสโดนโทษเนี่ยน้อยมากๆนะครับแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ปูตินนั้นจะโดนรับโทษหรือว่าต้องรับโทษอะไรสักอย่างหนึ่งถ้ารัฐบาลของปูตินยังคงอยู่ได้ทำไมถึงเป็นแบบนั้นเลยครับผมนั่นเป็นเพราะว่าการที่รัสเซียจะแพ้สงครามนี้เนี่ยแทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมยังไงซะถึงรัสเซียจะเสียดินแดนที่ตัวเองเนี่ยยึดมาจากยูเครนทั้งหมดเนี่ยนะครับผมรัสเซียก็ไม่ได้แปลว่าแพ้ถูกไหมรัสเซียเองเนี่ยนะครับผมก็ยังคงมีประเทศของตัวเองอยู่เพราะว่าอย่าลืมว่ารัสเซียเนี่ยไม่ได้ถูกยึดอะไรจากประเทศตัวเองไปเลยนะครับผมนั่นแปลว่ารัสเซียไม่จำเป็นต้องยอมแพ้สงครามนะครับแล้วก็ยังใช้ชีวิตต่อไปได้นะครับนั่นเท่ากับว่าการจบสงครามนี้นั้นจะต้องเป็นการเจรจาจบสงครามเท่านั้นนะครับผมคงไม่ได้เห็นรัสเซียยอมแพ้อันนี้ค่อนข้างมั่นใจเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่น่าจะมีแน่นอนนะครับผมอ่ะแล้วถ้าเจรจาจบสงครามเนี่ยมันไม่ได้แพ้แล้วไงปูตินไม่จำเป็นต้องมารับโทษแล้วนะครับผมไม่จำเป็นว่าจะต้องยอมให้ปูตินมารับโทษเพราะใครอ่ะจะเจรจาจบสงครามจะบอกว่าเอาหัวหน้าประเทศฉันไปรับโทษด้วยนะมันคงไม่มีหรอกนะครับผมถูกไหมเว้นแต่กรณีที่อย่างที่บอกว่าถ้าปูตินไม่สามารถรักษาอำนาจของตัวเองได้มีรัฐบาลใหม่ขึ้นมาเนี่ยต้องการเจรจากับยูเครนเดี๋ยวส่งปูตินให้เลยนะครับอันนี้ว่าไปอย่างแต่ถ้าปูตินยังมีอำนาจอยู่เนี่ยยังไงการเจรจาเนี่ยนะครับผมก็คงจะเป็นการเจรจาสงบศึกหยุดยิงกันนะครับผมแบบตกลงเรื่องดินแดนอะไรกันเรียบร้อยแล้วก็จะไม่ได้สู้กันใหม่ไม่ได้สู้กันอีกอะไรแบบนี้ ไม่มีทางที่จะส่งปูตินไปโดนโทษอย่างแน่นอน อันนี้สำคัญมากๆเลย จุดสำคัญสุดๆเลยก็คือรัสเซียมันไม่แพ้สงครามนั่นเองครับ แล้วมันไม่มีโอกาสเลยเหรอที่รัสเซียเนี่ยจะโดนยูเครนบุกคืนนะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่มีโอกาสหรอกนะครับผมเพราะว่าทางนานาชาติเนี่ยเขาก็สนับสนุนให้ยูเครนเนี่ยป้องกันตัวเองถูกไหมเขาไม่ได้สนับสนุนให้ยูเครนไปบุกนะครับผมถ้ายูเครนไปบุกรัสเซียเนี่ยรัสเซียก็จะใช้นิวเคลียร์ยิงใส่ได้อย่างชอบธรรมนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็คงจะไม่ได้ออกมาหน้านั้นอย่างแน่นอนนะครับคำตอบเนี่ยก็คงจะตอบได้อย่างชัดเจนไปแล้วแหละว่าพอรัสเซียไม่ได้แพ้ครับรัสเซียเนี่ยสามารถเจรจาจบสงครามได้แม้ว่าตัวเองเนี่ยจะเสียดินแดนที่ตัวเองยึดมาทั้งหมดไปก็จบได้โดยที่ปูตินเนี่ยลงสวยๆนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงเลยเนี่ยต่อให้จบสงครามแล้วจะยังมีการ sanction อยู่เนี่ยรัสเซียก็ดูเหมือนว่ามีเวลาในการตั้งตัวแล้วถูกไหมหลังจากที่ผ่านมาปีกว่าเนี่ยรัสเซียก็ดำเนินชีวิตต่อไปนะครับผมแล้วก็มีคู่ค้ามีพันธมิตรใหม่มีกลุ่มบริกมีอะไรของเขาเนี่ยนะครับผมนั่นเท่ากับว่ารัสเซียเนี่ยไม่จำเป็นต้องง้อตะวันตกนะครับคือตะวันตกอาจจะบอกว่าฉันจะไม่ยอมปลด sanction ฉันจะไม่ยอมปลดการคว่ำบาตรนี้ถ้าแกไม่ส่งปูตินมาให้รับโทษรัสเซียก็เออแล้วไงวะไม่สนใจนะครับผมก็ค้าขายกับจีนต่อไปค้าขายกับกลุ่มบริกของเขาเพราะว่าในกลุ่มบริกเองเนี่ยนะครับผมก็ต้องการที่จะตั้งตัวเองเป็นขั้วใหม่ของโลกอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ได้แค่รัสเซียนะแต่ทั้งกลุ่มบริกเลยไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียอะไรเนี่ยเขาก็อยากรวมตัวกันบราซงบราซิลอะไรแบบนี้เพื่อที่จะตั้งเป็นขั้วอำนาจใหม่ของโลกนะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าขั้วอำนาจเดิมที่เต็มไปด้วยประเทศตะวันตกอเมริกาเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่ประเทศเองถูกไหมแล้วก็คอยควบคุมเศรษฐกิจทั้งโลกเลยเขารู้สึกว่าตอนนี้มันถึงเวลาที่มหาอำนาจใหม่เนี่ยควรจะมีอำนาจในการต่อรองมากขึ้นและยุโรปเนี่ยคนก็น้อยกว่านะครับผมแต่ทำไมมีอำนาจต่อรองเยอะกว่าล่ะในตอนนี้อินเดียเนี่ยมาแล้วจีนมาแล้วเนี่ยนะครับผมบราซิลเองเนี่ยถึงเวลาที่จะลืมตาอ้าปากแล้วถูกไหมพวกเขาเองก็ไม่ค่อยอยากจะไปง้อโลกตะวันตกแล้วนะครับรัสเซียเองเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเองก็คิดว่าต่อให้โดน sanction อยู่เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องส่งปูตินอยู่ดีนะครับผมรัสเซียก็ตั้งตัวไปกับจีนไปเลยนะครับผมเกาะพี่จีนไปเลยครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมค่อนข้างจะมั่นใจเลยว่าปูตินเนี่ยน่าจะไม่ต้องรับโทษอะไรเลยนะครับแม้ว่าสงครามจะออกมาหน้าไหนก็ตามไม่รัสเซียเนี่ยยึดดินแดนมาได้สี่แคว้นหรือว่าจะยึดมาได้ทั้งประเทศหรือว่าจะเอาได้แค่ไครเมียอยู่เนี่ยสี่แคว้นที่ยึดมาหายหมดหรือว่าหายหมดไปเลยทั้งสี่แคว้นทั้งไครเมียเนี่ยก็คิดว่ายังไงซะไม่รู้จะหาทางยังไงให้ปูตินมารับโทษได้เลยนะครับและอย่างที่บอกเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประชงประชุมอะไรกันของทางบริกเนี่ยนะครับผมนานาชาติก็จับตามองว่าจะกล้าจับปูตินไหมนะครับผมผมคิดว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยก็ไม่กล้าจับหรอกนะครับผมกรณีจริงๆแบบนี้เนี่ยก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับอย่างโอมาอัลบาเชียเนี่ยนะครับผมผู้นำเผด็จการของซูดานตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะแต่หมายถึงตอนนั้นเนี่ยยังอยู่นะครับผมตัวของเขาเองเนี่ยก็มีหมายจับจากศาลอาญาโลกเหมือนกันนะครับผมทีนี้เดินทางไปเซาท์แอฟริกาหรือว่าประเทศแอฟริกาใต้ก็ไม่กล้าจับนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยกฎหมายโลกอ่ะมันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ถ้ามันไม่มีคนมา enforce ไม่มีคนมาบังคับใช้นะครับผมก็เรียกได้ว่าจะถามว่าปูตินโดนจับไหมคิดว่าทางเดียวที่ปูตินจะโดนจับเลยเนี่ยก็คือปูตินต้องสูญเสียอำนาจของตัวเองลงนะครับผมต้องแบบมีรัฐบาลชุดใหม่ที่ไม่ได้เป็นพวกของเขาเนี่ยขึ้นมาปกครองรัสเซียแทนอย่างเงี้ยอันเนี้ยค่อยเป็นเรื่องที่น่าดูว่าปูตินจะโดนอะไรไหมแต่ถ้าเอาตามเนี้ยณปัจจุบันนี้นะครับผม ผมการันตีเลยว่าไม่น่าจะโดนอะไรอย่างแน่นอนนะครับ ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะ แต่เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นแค่บทวิเคราะห์ของผมเพียงคนเดียวเท่านั้น ตัวของผมเองอาจจะไม่ได้รู้ทุกแง่มุม แต่จากที่ศึกษามาเนี่ยคิดว่ามันน่าจะออกมาในหน้านี้ซะมากกว่านะครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ